ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งก็คือคำนวณค่าน้ำค่าไฟของคุณสมชายนะคะ ว่าค่าไฟเดือนนี้เป็นเท่าไหร่ เราก็จะเริ่มจากวิธีทำตรงนี้ วิธีทำนะคะ แล้วก็จะเป็นเริ่มจากหน่วยที่ แล้วก็จะเริ่มจากหน่วยที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคูณ สองจุดห้าศูนย์นะคะ เท่ากับ สามเจ็ดห้า บาทค่ะ แล้วก็เป็นหน่วยที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสี่ร้อยเท่ากับ สี่ร้อยลบหนึ่งร้อยห้าสิบจากหน่วยข้างบนนะคะ ก็จะได้เท่ากับสองร้อยห้าสิบหน่วย ตรงนี้เราก็จะไปคิดตรงสองร้อยห้าสิบหน่วยนะคะ เป็นสองร้อยห้าสิบคูณสามเท่ากับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็จะเป็นหน่วยที่สี่ร้อยหนึ่งถึงห้าร้อยสามสิบห้านะคะ เท่ากับห้าร้อยสามสิบห้าลบสี่ร้อยเราก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบห้าหน่วยค่ะ แล้วเราก็จะเอาหนึ่งร้อยสามสิบห้าหน่วยมาคูณกับ สามจุดห้านะคะ จะเท่ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์ บาทค่ะ แล้วก็เราจะหาค่าไฟของเดือนนี้ ก็จะได้เป็น รวมค่าไฟ เดือนนี้ของสมชายนะคะ เราก็จะเอาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท บวกเจ็ดร้อยห้าสิบบาท บวกสี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้าศูนย์บาท ก็จะได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาท ค่ะ นี่คือคำตอบข้อแรก อย่างแรกเลย วิธีทำ ก็จะเป็น จะเป็นปีที่หนึ่งนะคะ ดอกเบี้ย เท่ากับเงินต้นคือ ห้าหมื่น บาท คูณกับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดศูนย์สาม นะคะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย คือดอกเบี้ยที่ได้รับในปีแรกนะคะ แล้วก็ปีที่สองนะคะ ปีที่สอง ดอกเบี้ย ก็จะเท่ากับเงินต้น เงินต้นในที่นี้คือเราเอา หนึ่งพันห้าร้อย มาบวกด้วยนะคะ คูณ ศูนย์จุดศูนย์สาม เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาท แล้วก็รวม รวมนะคะ เงินที่ได้รับทั้งหมด เงินที่คุณสมศรีนะคะ จะได้รับทั้งหมด ทั้งหมด ก็จะเท่ากับ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บวกกับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ เราก็จะได้เป็นเท่ากับ ห้าหมื่นสามพันสี่สิบห้า บาท นี่คือเงินทั้งหมดที่คุณสมศรีได้รับค่ะ คำนวณภาษีเงินได้ คำถามนายเอกต้องเสียภาษีเงินได้เท่าไหร่นะคะ เราก็จะเริ่มที่วิธีทำ ก็จะเป็น หกหมื่นห้าพัน บาท ก็คือ เอ้ย หก หกแสนห้าหมื่น ลบกับ หกพัน หกหมื่น ค่ะ แล้วก็ลบกับ หกหมื่น อีกหนึ่งรอบ ลบกับ สามหมื่น ก็จะได้เท่ากับ ห้าแสน บาท ห้าแสน บาทนี่คือเป็นรายได้สุทธินะคะ แล้วก็คำนวณภาษีจากช่วง หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่ง นะคะ ถึง สามแสน แล้วก็จะได้เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คืออัตราดอกเบี้ยนะคะ ในช่วงที่หนึ่ง ก็จะได้เป็น เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจากช่วง สามหมื่นสามแสนหนึ่ง แสนหนึ่งจนถึง ห้าแสนนะคะ ก็จะได้เป็นเท่ากับ สองแสน คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่ากับ สองหมื่น ก็จะเป็นรวมภาษีที่นายเอกต้องจ่ายนะคะ ก็คือจะเป็น สองหมื่น บวกกับ เจ็ดพันห้าร้อย ก็จะเท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะ จะเป็นโจทย์ข้อสี่นะคะ ให้หาค่า mean mode median ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็อธิบายความหมายค่ะว่าบ่งบอกถึงการกระจายคะแนนอย่างไร เราก็จะเริ่มจากวิธีทำนะคะ เราจะหา mean ก่อน หา mean ก็จะได้เท่ากับผลรวมของข้อมูลหารจำนวนข้อมูลนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ สิบสองจุดแปดหนึ่ง หาค่าต่อไปเป็นการหาค่า median D I A N เท่ากับค่าตรงกลาง สิบสาม บวก สิบสี่ ส่วน สอง จะเท่ากับ สิบสามจุดห้า นะคะ ต่อไปเป็นการหาค่าโหมด เท่ากับ สิบห้า ค่าโหมดคือค่าที่เยอะที่สุดในข้อมูล ก็ต่อไปเป็นการหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ก็จะสูตรเท่ากับ เอส ดี เท่ากับ ซิกมา x ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองส่วน ส่วน n square root ก็จะเป็นการคำนวณ หาซิกมา x ลบ x bar ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ในที่นี้ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสิบจุดสี่สามสามหก แล้วก็ n จำนวนข้อมูลเท่ากับ สิบหก ดังนั้น เอส ดี จะ เอส ดี ประมาณ สองจุดหกสาม ค่ะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน หมายความว่า ค่าคะแนนส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่กระจายตัวรอบๆค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยบวกลบ สองจุดหก หน่วยนะคะ หาอัตราส่วนของผู้สูงอายุที่เป็นโรคเบาหวานต่อผู้สูงอายุที่ไม่เป็นโรคเบาหวาน สอง สัดส่วนของผู้สูงอายุที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง สองจุดสาม หากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรวจพบผู้สูงอายุที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูงรายใหม่จำนวน สี่ร้อย สี่พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คน จงหา Incidence Rate สองจุดสี่ Prevalence Rate ของทั้งสามโรคค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ สองจุดหนึ่ง ผู้ที่ไม่เป็นโรคนะคะ จะเท่ากับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบหก ลบหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่ จะเท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสอง อัตราส่วน อัตราส่วนนะคะ เท่ากับ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่ ต่อ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบสอง จะเท่ากับ หนึ่ง ต่อ สองจุดหนึ่งสาม ตรงนี้ขอโทษนะคะ เป็นค่าประมาณค่ะ แล้วก็ สองจุดสอง นะคะ สัดส่วน เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยห้าสิบห้า หาร สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบหก จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหกหนึ่งเจ็ด หรือว่าเท่ากับ ห้าสิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็ต่อไปเป็นข้อที่ สองจุดสาม ประชากรเสี่ยง กรเสี่ยง เท่ากับผู้สูงอายุทั้งหมด ลบผู้มีโรคเดิมนะคะ จะเท่ากับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบหก ลบ สี่พัน เอ้ย ขอโทษค่ะ ลบผู้มีโรคเดิม สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสอง จะเท่ากับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสี่ แล้วก็จะเป็นอัตราอุบัติการณ์สะสม หรือ หรือ incident rate นะคะ จะเท่ากับผู้ป่วยใหม่ส่วนด้วยประชากรที่มีความเสี่ยง เสี่ยง ก็จะเป็นเท่ากับ สี่พันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองหกเจ็ด หรือเท่ากับ สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อไปเป็นข้อที่ สองจุดสี่ นะคะ จุดสี่ก็จะเป็นโรคเบาหวาน จะเท่ากับ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่ ส่วนด้วย สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบหก จะเท่ากับ ศูนย์จุดสามสอง หรือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความดัน เท่ากับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าร้อยห้าสิบห้า ส่วน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบหก จะเท่ากับ ศูนย์จุดห้าหกหนึ่งเจ็ด หรือเท่ากับ ห้าสิบหกจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่อไปเป็นโรคไขมันในเลือดสูง เลือดสูงเท่ากับ สี่หมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสอง ส่วน สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบหก จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองศูนย์เจ็ดสาม หรือเท่ากับ ยี่สิบจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณค่ะ